สวัสดีครับ ผม popsia ครับ เที่ยวลืมแก่ครับ ก็มาถ่าย ดูมะม่วงเหมือนที่เวียดนามมะม่วงก็เยอะนะครับ มันก็เหมือนมะม่วงบ้านเรานะครับ อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ รสชาติของใกล้เคียงบ้านเรานะ เพราะว่ามันอยู่ติดกับประเทศ เวียดนามก็อยู่ใน
Quả đào
ไทย
Thái.
อ๋อเขาบอกว่ามาจากประเทศไทยนะครับมะม่วงนี้นะเป็นมะม่วงเขียวเสวย เบาเยี่ยวเบาเยี่ยว
50.
อ๋อนำเมยนำเมย
Sao biết?
นำเมย
Người Thái bao nhiêu từ
จะไปแปลที่บ้าน เพราะผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ ผมจำตัวเลขไม่ได้อ๋อ
Đây. À,
50,000 ห้าอ๋อ1
50.000 một tiền.
กิโล1 กิโล
À, 1 kilo, 1 kilo.
หนึ่ง กิโลกิโล
30.000 1 kilo.
ก็ 50,000 50,000ก็ตกราวอยู่ที่50,000 50,000เท่าไหร่นะ
50,000 ล้าน เอ้ย
20 lan.
แสนละ
Đúng rồi đấy, lan thôi mà.
โอ้งง
<laughs> ตีแล้วประมาณอยู่ถ้า60 บาท ก็ไม่แพงนะ นี่เขานำเข้าจากไทยนะ
อ๋อเหรอไทยแลนด์
เขาบอกว่านำเข้าไทย นะมันเข้าไทยแต่ลูกท้อเนี่ยคุณชาญชัยซื้อไปแล้ว ซื้อแล้วเราไปทาน
Quả này cháu không biết nói là tiếng nó.
อัน นี้หวาน อันนี้หวานบอกเลยนี่หวานนะอันนี้ลูกท้อ
Xoài cái gì?
นะ อันนี้น้องคนขายเขาบอกว่านี่มาจากประเทศไทยนะแสดงว่าผลไม้หลาย ๆ อย่างที่ขายในจีนก็มะม่วงอันนี้ไม่ใช่ของเขานะเฮ้ยแต่เราก็เห็นมะม่วงประเทศเขาเยอะเนาะ เขาปลูก แต่เขาชอบมะม่วงคนไทยนะ เพราะว่าที่เถออูเขาปลูกมะม่วงเยอะนะแต่เขาไม่กินนะเขาไม่กินมะม่วงไทยโอ้โหแสดงว่าผลไม้ไทยเนี่ยสุดยอดนะ และ
Đây là mùng Thái đấy.
ไชน่า
Đây là xoài xoài Thái của bên đấy mà xoài Thái đấy.
อ๋อ ไทยไทยอ๋อไทยอ๋อ อูเขอเนี่ยมาปลูกมะม่วงเยอะ แต่ว่าเขาไม่กินนะเขากินมะม่วงไทยก็ติดให้ติดกัน
Bên xoài này bên kia là bao nhiêu tiền một kilo?
อ๋อ1 กิโล
Bên này bao nhiêu? Bên
อ๋อ ที่
bên Thái là bao nhiêu 1 kilo?
อ๋อ
Hamas, Hamas, Hamas,
เมืองไทย how much how much
Thái, Thái, Hamas.
ประมาณ30นะ30 บาทเท่ากับ
40
30.000 à?
40ก็ประมาณสัก
40 $2 $2
30.000 à? 30.000.
$2 $2
Là Thái Lan à?
Thailand $2
Thái Lan, Thái Lan,
1
two
Hamas.
kilogram 1
$2 $2 $2
kilogram
Đô la là 20 nghìn.
$2.
20.000.
Lan của nó là 20 nghìn lan là.
À, 20.000 lan.
พอๆกันนะ
20.000
Same price, same price.
Mark.
ไม่แพงไม่แพงก็ไม่แพงไม่พอ
Nó là 20 nghìn nhỉ? Còn kíp là cái gì?
Thái Lan,
$2 $2
Hamas. Thái Lan,
how much how much $2
Kilo, kilo.
กิโล เฮ้ยไม่ได้ว่ะดอลลาร์เดียวเมืองไทยดอลลาร์เดียว30 บาทเท่านั้นเองเขียวเสวย
Thái Lan, Hamas.
$1 ดอลลาร์ $1
One đô la.
ดอลลาร์ $1
Có 20.000 thôi.
$1
Ờ, thì 20.000 thì về bên này 50.000 là phải.
ดอลลาร์ ดอลลาร์
Nói thế cho nhanh.
one one one
Thái nó về đây là phải. Bên Thái nhá
เขาถามว่า
là 20.000 rồi nhá.
มะม่วงที่ประเทศไทยเนี่ยเขาเท่าไหร่ผมเลยมันก็ ประมาณกิโล 30 บาทหรือ
Nghĩa là mình nhá, người ta lại vận chuyển về đây, mình lại lấy của thằng vận chuyển nữa.
35 เนาะ ไม่ถึง 60 หรอกถ้าหน้า เดี๋ยวนี้มะม่วงมัน เยอะแล้วเกี๊ยวเสวยไม่แพงไม่
Ờ đấy.
เราต้องบอกว่าของ
แพง
เราแพงกว่าเดี๋ยวมันจะ
Bên nó 20.000 là
โกรธเราอะไรเงี้ย
ไม่โกรธหรอกคือเขารับจากเราเขาอยากรู้ว่าไอ้เมืองไทยขายเท่าไหร่เอาอยู่ประเทศเท่าไหร่ก็ถือไม่แพงเนาะอูแต่จีนแพงนะเข้าประเทศจีนน่ะ นะโอเคนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ